สวัสดีค่ะ คลิปที่แล้วยายน้อยพาไปหาหน่อไม้แล้วนะคะยายน้อยก็ได้หน่อไม้มา1กะละมังเลยค่ะนี่ค่ะปอกแล้วล้างแล้วสะอาดแล้วนะคะคราวนี้ยายน้อยจะมาทำ หน่อไม้ถุงค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็จะต้มน้ำให้เดือดประมาณนี้นะคะให้เดือดเลยค่ะ น้ำให้เดือดปุดๆเลยแล้วก็ใส่เกลือลงไปประมาณนี้นะคะ ใส่เกลือลงไปเพื่อที่จะเสริมรสชาติให้หน่อไม้ของเราอร่อยขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะเมื่อน้ำเดือดแล้วทำยังไง ค่ะนี่คือสิ่งที่เราจะมาเตรียมนะคะก็คือหนังยางสำหรับเอาไว้รัดถุงนะคะแล้วก็ถุงค่ะถุงก็ขนาดประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะมาเตรียมกันนะคะ แล้วนะคะเราก็เอาหน่อไม้ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม้ใส่ลงไปเลย แล้วก็เลือกหน่อใหญ่ๆนี่แหละใส่ลงไปก่อนหน่อเล็กเอาไว้ใส่ทีหลัง ไปค่ะ เราต้มในน้ำเดือดประมาณ10นาทีนะคะนี้เราก็ปล่อยเลยค่ะปล่อยต้มมาไว้อย่างนี้ก่อนประมาณ10นาทีค่ะ แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาบรรจุถุงกันค่ะถุงที่เราเตรียมไว้นะคะถุงที่เราเตรียมไว้2ถุงซ้อนกันค่ะเราก็จะใช้ครีมคีบเลย เอาออกจากหม้อร้อนๆเลยนะคะ อย่างนี้ ก็ใส่ ค่ะ ถุงหนึ่งก็ประมาณ ก็แล้วแต่นะคะถ้าถุงใหญ่เราก็ใส่เยอะถุงเล็กเราก็ใส่น้อยหน่อย อันนี้ เอา บ้องมันใส่เข้าไปด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็รีบปิดทันทีเลยค่ะรีบปิดถุง รีบปิดถุงทันที ไม่ให้อากาศเข้าไปอีกนะคะ ใช้ยาง2เส้นเลยค่ะ รัดให้แน่น รัดให้แน่นเลยนะคะ นี่ค่ะได้แล้วถุงหนึ่ง เดี๋ยวมาดูตอนที่ ยายน้อยทำเสร็จนะคะ นี่ค่ะ หน่อไม้ถุงที่ยายน้อยทำเมื่อกี้นี้นะคะ ทั้งหมดได้เท่านี้ค่ะ1กะละมังได้1 2 3 4 5 6 7 8 9ถุง9ถุงเลข9กำลังสวย นี่ค่ะ นี้เราก็เอาเก็บไว้กินได้นานๆนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ก็ขอให้ท่านอุดมสมบูรณ์สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ